ท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้มาพบกันใหม่เรื่องพระพุทธศาสนาช่วยคนคราวที่แล้วทด่พูดถึงว่าคนเขาพุทธศาสนาช่วยคนที่คนของพระพุทธศาสนาช่วยคนก็เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนไว้อย่างนั้นประ่าการเกิดมาเราต้องช่วยสิ่งอะไรกันมันจึงจะมีความสุข ถ้าต่างคนต่างยื้อแย่งสิ่งกันอะรกันไม่ยอมรับนับถือในสิทธิสิ่งกันอะไรกันโลกก็มีความทุกข์ถ้าทุกคนมีความเคารพในสิทธิในทรัพย์สมบัติสิ่งกันอะไรกันไม่ยื้อแย่งสิ่งกันอะไรกันโลกก็มีความสุขแต่สุขน้อยไปแต่ถ้าหากว่าจะช่วยเหลือกันเสียด้วยคือไม่แย่งกันแต่ว่าช่วยเหลือกันโลกจะมีความสุขมากขึ้น แต่ได้ว่าการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันก็ไปขัดข้องกับคนประเภทมือไวเข้าคือมือมือไวประเภทขึ้นราคามากก็ตามหรือมือไวประเภททําลายประวิงเวลาก็ตามมันไร้ประโยชน์ประโยชน์แทนที่เอ็นได้เข้ามามันก็ไม่ได้แต่ท่านหลายเหล่านั้นก็ไปเร่งรัดเงินค่าค้นเงินเดือนบ้างค่าบีเลี้ยงบ้างจากผู้บังคับบัญชา <c oughs> ก็จากนายจ้างมันก็ไม่ถูกเหมือนกันมืน่นอนว่าเงินจํานวนนั้นมันก็เป็นคนทั้งชาติเป็นเงินของคนทั้งชาติประโยชน์ที่จะได้เข้ามาก็ว่าเป็นประโยชน์ของชาติคําว่าชาติเป็นของส่วนรวมเป็นอันว่าพระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วแต่คนที่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนาไม่ค่อยจะมี เพราะอะไรเพราะว่าพราะพุทธเจ้าบอกว่าจงอย่าเป็นคนมือไวหมายความว่าจะทําลายทรัพย์สินเขาบุคคลอื่นอย่ายื้อแย่งทรัพย์สินเขาบุคคลอื่นการประวิงเวลาแบบนั้นมันก็เป็นการยื้อแย่งทรัพย์สินเหมือนกันเป็นการยื้อแย่งโดยปริยายคือไม่แย่งเอาทรัพย์มาแต่ไม่แต่ท้าว่าประโยชน์ที่เขาจะพึงได้มันเกิดไม่ได้ขึ้นมาเสียเวลาไปเป็นเดือน การเสียเวลาเป็นเดือนก็ต้องคิดว่าเดือนดับเท่าไหร่สมมติว่าถ้าเดือนละพันบาทห้าเดือนมันก็ห้าพันบาทและการติดการตั้งการนำของมาก็ไม่ใช่วจะได้ของฟรีผู้ขอตั้งก็ต้องเสียเงยินทุกอย่างแล้วก็แสงเสียแพงเกินปกติอย่างไฟฟ้าสาธารณะช่างไฟฟ้าบอกว่าอย่างนี้ถ้าเป็นราคาอย่างสูงสองหมื่นรับเหมาได้ แล้วว่าท่านที่จะมาติดตั้งให้ท่านเอาบุญคุณท่านบอกว่านี่ช่วยแล้วสองส่วนนะคุณเสียเพียงส่วนเดียวแต่ว่าคุณจะต้องจ่ายเงินมาสี่หมื่นบาทตอนนี้ดีบรรดาท่านผู้ฟังนี่ใครเป็นคนช่วยเหลือกันแน่เนี่ยเป็นนันไว้เงินหนึ่งแสนบาทนะเอาไปทงไหมกัน ทำไมราคามันยังสูงนักไปเสียค่าอะไรกันที่ไหนรับเหมาไฟไฟ้าเอกชนเขาทำงานเขาต้องมีกำไรเ้าขาดทุนเขาไม่ทำแต่เรื่องของหน่วยงานนั้นนั้นเป็นเรื่องเขาหน่วยงานทำไมราคามันยิงแพงนี่เป็นข่าวแต่ความจริงยังแต่เป็นข่าวที่เขายืนยันว่าต้องเสียเท่านั้นจริงยังไม่มีหนังสือออกมา ก็เลยบอกว่าถ้าเสียเท่านั้นจริงก็เลิกไม่ติดไฟฟ้าสาธารณะไม่ติดเพราะว่าถท่าเสียเท่านั้นจริงๆก็เสียสี่หมื่นบาทก็ไปซื้อไปซื้อเครื่องกําเนิดไฟฟ้ามาติดตั้งดีกว่าใช้ราคาแค่เพียงสองสามพันบาทเพราะไฟมันแค่สิบดวงแล้วก็ใช้ค่ากระแสน้ํามันไปเมื่อไรมันจะไปหมดสี่หมื่นบาท นานนักใช้เครื่องดีเซนค่าใช้ใจ่ายคืนหนึ่งก็ไม่ถึงสิบบาทมันก็ไม่ช้ำใจดีกว่านี่ในะเรื่องทั้งคนมือไวมันทำลายประโยชน์ของวัฒนธรรมศาสนาพระมหากษัตริย์โปรงชน,ชนชาวไทยเหมายกว่าว่าไทยชาติมันจะเจริญขึ้นมาหน่วยจุดได้จุดหนึ่งจเจริญขึ้นมามันก็สร้างความชื่นใจแก่บรรดาประชาชนแถวนั้น เป็นนั้นว่าหน่วยงานนี้ไฟสายนี้เลยไม่ต้องใช้กันเดินไม่กกไกตามทําตามปกติความจริงมันก็ไม่ไกลจากโรงพยาบาลมาถึงสำนักงานของผู้พูดเท่านั้นแต่ <c oughs> วความจริงน่นต้องการจะใช้เป็นสาธารณะจะเสียสตางกันเองก็คณะของผู้พูดจะร่วมกันเสียเงินให้แต่ถ้าว่าก็นายเห็นใจ ของหน่วยงานค่าหน่วยนี้ค่ากระแสไฟฟ้าอื่นอาจยืดยาติบอกไม่ถูกเพราะนั้นว่านี่จุดหนึ่งท่านเห็นแล้วู้ือย่างว่าที่พระพุทธเจ้าสอนไว้พระพุทธศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้านั่นเองสอนไว้ว่าจงอย่ามือไวอย่าทำลายประโยชน์ของบุคคลอื่น ในเมื่อประโยชน์มันถูกทําลายขึ้นมาจุดใดจุดหนึ่งมันก็กระทบกระเทือนบุคคลที่เป็นสาธารณะทั้งหมดเพราะอะไรงานสาธารณะนี่ช่วยให้ไม่ไม่จำกัดบุคคลใครก็ตามผ่านทางนั้นเขาไม่ได้เก็บเงินเก็บทองไม่ได้ติดไว้โดยเฉพาะเฉพาะจะต้องใช้เป็นส่วนตัวติดข้างถนนท้องทางนี้มันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แล้วทำไมล่ะที่ต้องทำกันอย่างนั้นนี่ผลที่เนื่องจากมือไหวทำลายประโยชน์เป็นส่วนสาธารณะเป็นอย่างนี้ถ้าทุกคนรับความช่วยเหลือขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าต่างคนต่างร่วมงานกันต่างตนต่างช่วยกันไม่ทำลายผลประโยชน์สิ่งอะไรกันโลกจะมีความสุขหรือโลกจะมีความทุกข์ และการที่พูดมาจากวันก่อนก็ดีวันนี้ก็ดีเห็นได้อย่างว่าโลกมันมีความสุขและมีความทุกข์นี่ในหน่วยของพระพุทธเจ้าคือว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าสอนว่าทุกคนจงมีการเกื้อกูลซึ่งกันและกันนอกจากจะเมื่อไม่มือไวแล้วก็ช่วยกันเสียมีเมตตาและกรุณาทัองสปรการตามที่พูดมาแล้วเมตตาความรักซึ่งกันและกัน กรุณาความสงสารซึ่งกันและกันผู้พูด,พดนี่เองถ้าเคยเป็นหัวหน้างานเนื้อในการสร้างโรงเรียนมาตั้งสมัยก่อนสร้างวัดสร้างวาเป็นสาธารณะทีก็บอกว่าสร้างวัดน่าสร้างไปทําไมความจริงมันเป็นนโยบายอย่างหนึ่งที่จะรวมใจคนถ้าไม่สร้างวัดขึ้นมาก่อนคนก็ไม่รวมกันเมื่อสร้างวัดขึ้นมาแล้วโรงเรียนก็ได้ตามไป ก็ไม่ใช่แต่เพราะโรงเรียนในวัดนั้นวัดเดียวเป็นโรงเรียนอีกหลายวัดในสมัยก่อนเราช่วยกันทาทําได้เพราะอะไรเพราะว่าทางรายการช่วยเงินครึ่งหนึ่งและผลที่การในการก่อสร้างก็คือไม่เต็มราคาเวลานี้ถ้าหากว่าถ้าทางราชการจะลองใช้ในโยบายแบบนั้นดูว่าโรงเรียนที่จะสร้างขึ้นก็นดี โรงพยาบาลก็ดีสุขสรายก็ดีอะไรก็ตามที่เป็นส่วนสาธารณประโยชน์ถหนนหนทางบ่อน้ำก็ดีถ้าจะจะลองทำแบบสมัยโบราณดูว่าถ้าหากว่าทางวัดหรือว่าทางเอก,กชนทำได้และก็ต้องทำตามแบบตามแผนจริงๆไม่ใช่โมเมโปเปตานัง สมัยการสร้างโรงเรียนสมัยนั้นก็ทําตามตามแบบก่อนที่ทางราการจะจ่ายเงินครึ่งหนึ่งให้ก็ต้องมาตรวจก่อนเมื่อถูกแบบถูกแผนแล้วจึงจะจ่ายเงินให้อย่างนี้ลองทำกันใหม่เึกว่าเอาคนรวมคนเอาคนช่วยคนส่วนใหญ่ของอะไรก็ตามถ้าจะสร้างขึ้น แต่บุคคลที่มีส่วนที่จะใช้มีส่วนเป็นเจ้าของด้วยของนั้นมันจะสุดโสมยากซึ่งไม่เหมือนกับทางหน่วยราชการตั้งงบประมาณมาเยครบเลยเมื่อตั้งงบประมาณมาครบมาทํากันเขาก็ถือว่านี่เป็นของราชการก็เบื้องจะแตกเสาจะผุฟ้าจะทะลุเขาก็รอราชการ แต่ว่าชาวบ้านมีส่วนร่วมเป็นเจ้าของครึ่งหนึ่งเขาจะถือว่าสิ่งนี้เขาเป็นเจ้าของเมื่ออะไรมันผุพังลงไปแล้วไม่ดีลงไปเสียหายลงไปเขาก็จะรวมตัวกันรวมใจกันเข้ามาซ่อมมาแซมของเขาเองความจริงนโยบายแบบนี้ของสมัยรัฐบาลรุ่นเก่าโน้นถอยหลังไปประมาณ30ปีผู้พูดเห็นว่าเป็นเรื่องดี ซึ่งประชาชนได้มีโอกาสสร้างความเจริญในเขตของตนไม่ใช่จะมารอเฉพาะแรงของทางรัฐบาลเท่านั้นการช่วยเหลือเกื่อกูลกันนี่พระพุทธศาสนาสอนไว้แต่ว่าคนที่รับการการที่ได้รับคำคำช่วยเหลือทางพุทธศาสนาเขาโทษ พระพุทธศาสนาช่วยคนแล้วช่วยให้มีความรู้จักรักกันมีการสงสยัยกันเกื้อกูลซึ่งกันและกันแต่แด่ว,ว่าคนผู้รับความช่วยเหลือของพระศาสนามีแล้วกี่คนถ้าต่างฝ่ายต่างจะเกื้อกูลก,กันประเภทนี้มันจะมีความสุขและมีความทุกข์นี่พูดเรื่องมือไวถ้ามือไม่ไว ถ้าเราเป็นคนมือมือ,มอไม่ไวไม่ไม่เยอะแย่งทรัพย์ประโยชน์ของาคนอื่นใจมันก็เกลือกวนกัน <c oughs> หรือถ้าไม่มุ่งเป็นศัตรูกันมันก็เป็นมิตรกันให้ความเป็นมิตรนีเกื่อกวนกันท่านเรียกว่าบรรัณฑิตนี่จุดหนึ่งในเรื่องหนึ่งที่ผู้พูดพยายามจะทำก็คือเดินเข้าป่าที่กันดารมามาก ไปมาทุกปีเห็นในแดงกันดานต่างๆขาดน้ำสัตว์พาณนะแม้แต่เจ้าของเองเนี่ยจะกินจะอาบก็ยากสัตว์พาณะซึ่งมันเป็นตัวใหญ่กว่ามันก็ลำบากในการกินการใช้น้ำแล้วมันก็ต้องใช้มากไม่เมื่อเจ้าของไม่ค่อยจะพอกินพอใช้สัตว์จะเป็นยังไงสัตว์ตัวมันใหญ่ถ้าเกิดความลำบาก นวยายามชักจูงบรรดาพเพื่อนที่รักหรือว่าคนที่รับความช่วยเหลือจากพระพุทธศาสนามีจิตมีมจิตเม,มตมตาพเพื่อนมนุษย์ด้วยกันชวนกันขุดบ่อน้ำในที่แดงกันดานต่างๆทำมันแล้วเป็นร้อยบ่อแในผลนี้สุดการชักชวนก็มีผลเื่องใช้กำลังไม่มาก ยึงแค่ชี้เหตุชี้ผลว่าที่ตรงนั้นอดน้ําคนก็อดควายก็อดวัวก,ก็อดช้างม้าก็อด <c oughs> ในเมื่อคนไม่ค่อยจะมีน้ําใช้วัวควายจะกินอะไรกันถ้าเป็นอย่างนี้ปล่อยไปอย่างนั้นประเทศชาติเราก็จะมีแต่ความสุดโทรมคนทุกคนมีความลาบากวัวควายมีความลาบากผลประโยชน์มันจะเกิดจากอะไร การทำไร่ไถนาต้นใช้สัตวนะ์พาณะในเมื่อมันไม่มีน้ำอยกินมันไม่มีน้ำอยอาบมันจะมีแรงที่ไหนมาทำงานเมื่อสัตว์พานะไม่มีแรงทำงานผลงานมันก็ไม่เกิดผลไม่จะเกิดกับคนก็มีน้อยกว่าแรงงานของสัตวนะ์และแถมคนเองก็ไม่ค่อยจะมีแรงเพราะน้ำบางบางถิน่นมีบุคคลคนหนึ่งต้องหาน้ำคนเดียว ว่าคนนั้นไม่ต้องทํางานอย่างอื่นเป็นผู้จัดหาน้ําเพราะกว่าจะได้น้ํามาจากแต่งไกลนี่ก็ทํากันทํากันก็รู้สึกว่าง่ายคนที่รับความช่วยเหลือจาพุทธศาสนาถึงแม้ว่าจะมีน้อยก็ยังประโยชน์สุขให้เกิดขึ้น <c oughs> แล้วมีตอนหนึ่งใกล้ๆกลถ้าจําไม่ผิด <c oughs> ไม่ทราบว่าจะเป็นเดือนธันวามกราหรือกุมภาน่าจะเป็นเดือนมกรากำลังนี่ในรวบรวมคณะไปที่จังหวัดสุขโขทยัยตอนนั้นท่านผู้บริการจังหวัดร่วมอยู่ด้วยนี่พศ2520ถ้าไม่ใช่นั้นก็เป็นพศ2519จำเดือนไม่ได้เพราะที่เกียรเปิดตำรา ไปในแดงไกลเขตสุขโขไทยเห็นว่าทางสุขโขไทยแดงไก,กลไอดน้ําแต่ความจริงทางสุขโขไทยขอน้ามาเพียงสามบ่อบ่อน้ามาเพียงสามบ่อมิธีการที่จะขอกันก็ชักชวนบรรดาท่านหลายที่ความมีความรักในบรรพบุรุษของไทยบอกว่าไปบูชาความดีของบรบรรพบุรุษของเราที่สุโคไทย ถ้านั่งหลายก็พากันไปไม่มากนักใช้รถบัสประมาณหกคันเศษแล้วมีรถเก๋งบ้างพอไปถึงแล้วก็บอกว่าชาวสุขโขทัยต้องการบ่อน้ำพูดเท่านั้นเองคำเดียวพอต่าคนต่างทำกันไปทำกันมาปรากฏว่าได้เงินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทเศษ ตีราคาค่าบอ่อน้ำบอ่อละสามพันบาทก็มอบให้ผู้ว่าในการจังหวัดสุโขทยัยอาไมใจการส่วนที่เหลือเห็นว่าที่ไหนเหมาะสมทําที่นั่นนี่มันดาานองไหลาการสามัคคีกันแบบนี้พระพุทธศาสนาสอนแทนที่จใจลักจะใจกขโมยยื้อแย่งคดโกงสิ่งกันอะไรกันแต่ได้ว่า เมื่อไม่คดไม่โกงไม่ยือ้อแย้งไม่รักซึ่งกันแล้วไม่รักขโมดสิ่งกันและก,กัน,กนแล้วให้ช่วยเหลือกันด้วยการทําอย่างนี้ก็เห็นว่าไม่ยากถ้าเราจะทำกันแต่วิธีที่การยี่หดบอ่อน้ํานี่ก็เหมือนกันมีนโยบายอย่างหนึ่งว่าส่วนพวกเราให้แต่เพียงวัตถุหมายความวัตถุจะมีอิฐหินทรายปูนเหล็กอะไรก็ตา,ามที่จะก,กรุบบ่อน้ําเราให้ แต่ว,ว่าสําหรับแรงงานที่จะขุดบอ่อน้ําเราไม่ให้ทําไมจึงไม่ให้เพราะว่าถ้าให้แล้วคนทั้งหลายเหล่านั้นจะถือว่าบอ่อน้ํานั้นไม่ใช่ของเขาเขาจะไม่มีความรักให้เขาช่วยกันในด้านแรงงานคือขุดบอ่อน้าเอง ทุกสถานที่เขาก็เต็มใจแล้วบางรายก็เงินมาสร้างมาเสริมทำบ่อท่าสวยน้ำท่ามีกินกันตามสบายนี่การที่ไม่มือไวแล้วก็ไม่ไม่มือไวยื้อชกชกจริงวิ่งเรายื้อย่งพย์สินชาวบ้านและคดโกงประวิงเวลายิ่งไปกว่านั้นพระพุทธเจ้าก็สอนต่อว่าให้เมตตาสิ่งอะไรกัน,แล,กนและสงสารสิ่งอะไรกัน <c oughs> ในความจริงกิจอย่างนี้แต่หากว่าทางราชการใจการสนับสนุนกับวัดแม้ว่าจะสร้างโรงพยาบาลสุขสลาสถานที่สาธารณะตามที่กล่าวมาแล้วอะไรก็ได้โดยตั้งทุนตามความเป็นจริงในงบประมาณไว้ว่าแบบนี้ทางราชการที่จะสร้างประมูลใช้เงินเท่าไหร แล้วก็มอบให้แก่วัดที่มีความสามารถครึ่งหนึ่งแตก่การมอบก็ไม่ควรจะมอบเงินสดไปเลยให้ทำจนเสร็จว่าเสร็จแล้วตรวจด้วนแล้วแต่ว่าตรวจก็ตรวจให้มันตรงไปตรงมา <c oughs> ว่าเป็นไปตามแบบแต่พระท่านดีกว่าแบบแล้วก็รับเลย ถ้าทำดีเพียงแบบที่ออกกำหนดมาก,ก็ดีหรือว่าแข็งแรงกว่าแบบก็ดีรับได้เลยเรื่องการสร้างโรงเรียนนี้เคยเจอมาแล้วเหมือนกันบางทีแบบเขาออกมาแบบนี้ก็ไปทำทำทุกอย่างตามแบบแต่มันดีกว่าแบบบางคราวก็ไปสร้างไปเสริมอะไรให้มันดีไปกว่านั้นที่สิ่งนี้ว่าสมควรที่แบบไม่มี แต่ตอนท่านพูนน้อยเจ้าหน้าที่ชั้นพูน้อยทานมโกรธต้นเออะโวยวายว่าตรงนี้ไม่แบบไม่มีตรงนั้นแบบไม่มีอะไรของท่านก็ไม่ทราบทาทีเป็นว่าจะไม่ยอมมอบเงินครึ่งหนึ่งที่ทางราชการให้เือน,นสมัยโน้นถอยหลังไปนานแล้วเรื่องมันก็ต้องถึงข้ราการชั้นผู้ใหญ่เมื่อถึงค้รายการชั้นผู้ใหญ่ระดับประากาศกระทรวงมาถึงมาถึงเกิดขอบอกขอบใจ ว่าความจริงแบบทําให้เท่านี้ท่านทํายาวออกไปอย่างนั้นเสริมอย่างนี้นี่มันเป็นของดีแล้วดูวัตถุก,ก่อสร้างก็แข็งแรงใช้ได้ดีท่านรับไอเรื่องนี้ก็ต้องคิดจะไม่ด้วยถ้าเรือการก็ควรจะคิดธรรมดาท่านนานหลายที่รับฟังก็ควรจ,จะคิดว่าถ้าเขาทําดีกว่าแบบโดยไม่แต่งไม่เติมทําให้รูปให้รูปทรงเสียไปแต่ว่าถ้าจะมีอะไรมากกว่านั้นเพื่อความสะดวก ที่เรียกกันว่าสุขภัณฑ์หรือว่าบางทีให้เงินมาเฉพาะสร้างโรงเรียนหรือว่าสร้างโรงพยาบาลถ้าโรงเรียนเขาเกิดสร้างโรงอ,อาคารสําหรับบริโภคอาหาร <c oughs> อาคารสําหรับฝึกงานสถานที่เล่นกีฬาแล้วว่าเห็นที่ส่งมาก,ก็ไอ้ส่วมมันก็มีน้อยเกินไปก็ทํามากขึ้นมา ถ้าดัดแปลงส่งส่งเสริมให้มากขึ้นอย่างนี้แล้วก็ขอได้โปรดสั่งเจ้าหน้าที่ของท่านด้วยว่าอย่าทำลายศรัทธาของบุคคลผู้ทำเพราะว่าเขาทำดีควรรับแต่ความจริงเขาทำไม่ค่อยดีก็ควรรับเพราะวาท่านได้ทราบมาการประมูลกันในการสร้างโรงเรียนโดยเฉพาะเคยทราบมาบอกบางมันมีบางอย่างที่อะไรจะไม่ครบไม่ทวนจะก็รับกันได้เหมือนกัน พอนุโลมกันได้และการก่อสร้างอาขารบางทีก็มีคนมาแจ้งบอกว่าเรื่องไม่เกิดอย่างนั้นอย่างนี้ให้มันไม่ครบหมายความผู้ทําทําไม่ครบตามแบบตามแผนไอ้ทําทุกอย่างนะมันครบแต่วัตถุไม่เหมือนกันมีคุณค่าอ,อ,อ่อนกว่ากันก็พอนุโลมได้แต่ว่าการที่จะให้เงินครึ่งหนึ่งก็ควรจะให้เท่าเดิมคือคุณค่าสม่ำเสมอก็แบบที่ออกมา อย่างหนึ่งได้บรกิการหนึ่งท่าดีกว่าด้วยก็รับได้อย่างนี้ผู้พูด,พดเห็นว่าเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในการเกื้อกูลซึ่งกันและกันเนื่งเมตตาความรักที่เขาจะทำํทำทาได้อำ่าจของความรักสองกรุณาความสงสารสร้างโรงเรียนก็หมายถึงว่ารักลูกรักหลานรักพวกรักพ้องกันในเขตนั้น ได้สงสารเกรงเด็กว่าจะเดินทางไกลเกินไปสร้างสุขเสลาสร้างโรงพยาบาลก็ว่าเพราะมีความรักซึ่งกันและกันในฐานะที่เป็นคนเหมือนกันและสง e สารเห็นว่าไอ้การป่วยไข้มาสบายไปลำบากโรงพยาบาลก็อยู่ไกลเมื่อคําเข้าแล้วก็จะไปหาเจ้าหน้าที่ไปลำบากภานะก็ไม่มีถ้ามีสุขเสลาหรือว่าโรงพยาบาลอยู่ใกล้ <Favorite gib berish> ความจริงสุขสลากรยาบาลเล็กๆก็มีความหมายคล้ายคลึงกันอย่างน้อยที่สุดก็จะได้เป็นด่านแรกที่จะบรรเทาทุกขเวทนาีนทางพระพุทธศาสนาสอนให้รักกันสอนให้สงสารกันทำได้แต่จะเอากันจริงๆแล้วก็ผู้พูดเห็นว่าทำได้เพราะกำลังใจของคนในพระพุทธศาสนาพร้อมแล้วที่จะทำ แต่ยังขาดอย่างเดียวคือการไว้วางใจของหน่วยรดชะารน <c oughs> แต่ว่าทางหน่วยราชการไว้วางใจถอยหลังกลับเข้าไปอย่างเมื่อระบบลดประมาณสามสิบปีเสียจากนี้ผู้ผู้เกิฑว่าความเจริญรุ่งเรืองจะมีมากขึ้นกว่านี้แต่ไมนั้นก็ให้กําลังใจพระผู้ทำไม่ได้มีอะไรมากเลย อางคณะสงฆ์ใครสร้างโรงเรียนขึ้นมาหนึ่งหลังให้พระครูประทวนซึ่งมันไม่มีความหมายอะไรแต่ก็เป็นกำลังใจของบุคคลผู้ทำและชาวบ้านที่ร่วมกันจัดทำก็ต้องรักโรงเรียนดังนั้นถือว่าเป็นเจ้าของเป็นอนุนว่าการกระทำอย่างนี้ทั้งหมดเป็นบทที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ในพระพุทธศาสนา ให้มีเมตตาปราณีซึ่งกันและกันฉะนั้นดากว่าท่านทั้งหลายที่เข้าใจว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกความจริงส่วนที่มาพูดนี้เป็นส่วนน้อยเต็มทีที่พระพุทธศาสนาช่วยโลกก็เป็นอันว่าถ้าเราต่างคนต่างช่วยกันช่วยกันสร้างช่วยกันเสริมช่วยกันทำความดีงานทุกอย่าง ย้าให้มันล่าช้าจนเกินไป <c oughs> และคุณค่าของสมบัติที่ทำขึ้นมานั้นให้มันคงตัวคงรูปราคาย่ไม่สูงของย้า้เสียเวลายใา้ช้าต่างคนต่างไว้วางใจซิ่งกัอะไรกันต่างคนต่างซื่อสัตย์สุจริตสิ่งนและกันต่างคนต่างยอมรับนับถือในทรัพย์สินของแต่ละบ,บคุคคลต่างคนต่างเกือ้อกูลมีความรัก มีความสงสารเกื้อกูลซึ่งกันและกันโลกนี้จะมีความสุขหรือโลกนี้จะมีความทุกข์เท่าที่พูดมานี้เป็นหลักการของพระพุทธศาสนาให้คนสงเคราะห์กันให้คนรักกันพระพุทธศาสนาช่วยโลกแล้วแต่ว่าชาวโลกที่รับความช่วยเหลือของพุทธศาสนามีแล้วกี่นาย มีมากเท่าไหรความจริงเวลานี้ทางพุทธศาสนากำลังคึกคัก <c oughs> กำลังรวมตัวกันมากเจนว่านักบุญส่วนใหญ่ไปแสวงหาบุญก็ไม่จำกัดสถานที่อยู่ในกรุงเทพออกไปตามจังหวัดสุดแดนไกลบืองทีคนอยู่ใต้สุดมาหาพระเหนือสุดคนอยู่เหนือสุดไปหาพระใต้สุด นี่แสแดงว่าบรรดาชนประชาชนชาวพุทธกำลังร่งรวมใจร่วมสาความสามาัคคีซึ่งกันและกันแต่ว่าในเวลานี้นั้นถ้าหากว่าทางราชการหรือหน่วยงานใดๆต้องการผลงานจากความสามาัคคีแต่แต่ว่าให้เจ้าของเงินทั้งหมดเป็นเจ้าของในการร่วมงานก่อสร้างนั้นๆที่เป็นส่วนสาธารณะประโยชน์ผู้พูด,พดเองเห็นว่า จะมีคนมากการก้าวหน้าในด้านของความสุขจะมีมากขึ้นไปกว่านี้ทั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ได้ถือว่าโลกจะไม่ได้ช่วยตัวเองแต่เห็นว่าใค้พูดกันมาว่าพระพุทธศาสนาไม่ช่วยโลกแต่ความจริงช่วยอยู่แล้วแต่รอคนผพ้รับความช่วยเหลือเท่านั้นว่าเมื่อะไรท่านจิงจะต้องการ ถ้ามีความต้องการมาไหลบอกกันให้พร้อมเพรียงกันก็คิดว่างานทุกอย่างที่ต้องการความเจริญของชาติมันจะเป็นของไม่ยากนักอะไรสำหรับวันนี้มองดูเวลาก็หมดแล้วต้องขอลาก,ก่อนขอความสุขสวัสดิีพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแดบบ่บรรดาท่านผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี